ชายผู้นี้เคยหลงระเริงกับการล่าสัตว์เพื่อความสนุก เขายิงทุกชีวิตที่เคลื่อนไหว ไม่สนว่าสัตว์เหล่านั้นจะเจ็บปวดเพียงใด แต่เมื่อเวลาผ่านไป ชีวิตของเขาก็เริ่มดำดิ่ง ความสุขจากการล่าสัตว์หายไป เหลือไว้เพียงความว่างเปล่า ธุรกิจล้มเหลว ครอบครัวห่างเหิน เงินทองไม่เหลือ ชีวิตเขาตกต่ำลงเรื่อยๆ จนไม่มีวันพลิกฟื้น ราวกับโดนสาป สัตว์ที่เขาเคยเบียดเบียน ดูเหมือนจะกลับมาทวงคืนความสุขทุกอย่างไปจากเขา นี่คือผลกรรมจากไม่เคารพชีวิตที่ตามสนองอย่างแสนสาหัส ชีวิตที่คุณทำลาย คือชีวิตที่คุณจะขาดหาย บาปจากการเบียดเบียนไม่ใช่แค่ทำร้ายผู้อื่น แต่กำลังทำลายตัวเราเองอย่างช้าๆ จงมีเมตตาต่อทุกชีวิต ก่อนที่ชีวิตคุณจะไม่มีวันพบความสุขที่แท้จริง คุณเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมไหม?